เรามาพูดถึงมุมมองคู่ที่รักกันแล้วอยู่กันนานๆแล้วต้องเลิกลากันเนาะอันนี้เรามาวิจัยนะคะในมุมมอง การที่อยู่กันนานๆนะแรกๆหวานแหววพอสุดท้ายนานไปก็จะเปลี่ยนแปลงให้คิดซะว่าเขาจะมองเป็นภาพว่าเฮ้ยก็รู้อยู่แล้วว่ารักก็รู้อยู่แล้วว่า เอออย่างนั้นอย่างนี้ทีนี้มันกลายเป็นห่างเหินนะคะกับความใส่ใจ อืมนะบางทีเหนื่อยงาน อ่าเมียก็เหนื่อยเลี้ยงลูก เวลาสองคน นะก็จะห่างหายไปพอเริ่มมีลูกปั๊บอ่าทั้งสองฝ่ายหญิงเราก็ไม่คิดมากฝ่ายหญิงเนี่ยจะจดจ่อไปหาที่ลูกทันที นะคะทีนี้ฝ่ายชายบางทีเขามีความต้องการนู่นนี่นั่นมันก็มีโอกาสที่จะเลี่ยงไปได้นะคะถ้าเราปรับแล้วหันหน้าเข้าพูดคุยกันชีวิตก็จะเขาเรียกว่าสานต่อได้ยาวไกลอันนี้พูดถึงเรื่องของน้องที่ได้สามีฝรั่งมาอยู่ตรงนี้นะคะนางก็แต่งงานมาเนาะก็สามปีแล้วมีลูกอ่อนพอมีลูกอ่อนนางก็ปล่อยตัวกระเซอนะคะปล่อยตัวเซอเนาะเลี้ยงลูกเออก็เหนื่อยอ่ะอะหน้าที่แม่บ้านก็ต้องทำทุกอย่างอยู่เมืองนอกไม่ได้มีคนมาช่วยมีคนมาเลี้ยงดูใช่ไหมนางก็เหนื่อยเนาะแล้วทีนี้ก็คิดว่าผัวเข้าใจและฮอร์โมนหลังคลอดนี่เพิ่งคลอดใหม่ๆลูก แปดเก้า เดือนคิดถึงลูกสาวเลยนะแต่อันนี้แฟนเขาช่วยดีนะคะ ทีนี้ในมุมของฝรั่งหนึ่ง การที่เรามีลูกอ่อนนึกถึงสามียายจ๋าสมัยก่อนเลยถ้าเราไม่ใช้หรือบอกเขาเราทำเองทั้งหมด มันก็จะเป็นภาระของตัวเองคนเดียวอ่าทีแรกๆเราอาจจะไหวแต่สภาพที่เราเหนื่อยขึ้นมาเราก็จะมีอารมณ์อาการนะคะและทิ้งตัวก็คือปล่อยตัวโทรมเนาะบางทีนี่แหละเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้ เมียฝรั่งหลังคลอดนะคะ มีปัญหากับสามีเพราะหนึ่งสามีก็ยังมีวัยรุ่นสองเขาก็ยังมี อารมณ์ในพวกนี้สามเขาไม่ได้มาคุกคีกับความเหนื่อยเพราะว่าในหน้าที่ของเมียว่าผัวทำงานแล้วอาก็ปล่อยให้ผัวทำงานไปตัวเองอยู่บ้านเลี้ยงลูกก็บริการตัวเองทำทุกอย่างในเช่นกลายเป็นว่าเราไม่เอ่ยปากขอความช่วยเหลือจริงๆแล้วการเปิดใจนะทุกข้อ ถ้าทุกคนเปิดใจในทุกปัญหาและความคิดของตัวเองก็จะไม่มีปังวันนี้น้องปังร้องไห้แล้วนั่งทรุดลงกับพื้นอ่าลูกก็ป่วยด้วยเนาะเด็กอะก็จะป่วยอีสออีแสใช่ไหม อ่านั่งร้องไห้ลงกับพื้นแล้วผัวตกใจ ผัวก็เลยบอกว่าเกิดอะไรขึ้นฉันเหนื่อยฉันเบื่อเธอไม่เคยสนใจฉันเลยเธอทำแต่งานเธอกลับมาเธอก็พักผ่อนเธอก็นอนฉันต้องดูแลลูกคนเดียวแล้วต้องทำทุกอย่างในบ้านฝรั่งเออพี่น้องขา อ้าว <laughs> อ้าวฉันก็คิดว่าเธอมีความสุขดีเธอทำได้เธอก็ไม่เห็นเอ่ยเห็นอะไรผัวบางคนเนี่ย นะเราต้องพูดต้องคุยเราต้องพินิจพิจารณานะต้องบอกชวนที่รักอะจับชนซ้ายขวาอันเนี้ยนี่คือสามียายจ๋าเลยยายจ๋าจะเป็นคนใช้เขานะบอกเขาว่าที่รักอืมตอนลูกเล็กอะเวลาเราเลี้ยงลูกหนึ่งเราทำงานเนาะพอหกเดือนเรากลับไปทำงานเนี่ยถ้า อ่าเราต้องทำงานเนี่ยเราต้องแบ่งเวลาเวลาลูกป่วยกลางคืนปั๊บอืม นะอ่ารอบหัวค่ำเนี่ยยายจ๋าจะยกให้สามีเลยหรือว่าเราเอารอบหัวค่ำรอบดึกสามีลุกขึ้นมาเอานะคะเปลี่ยนกันเพราะเพื่อที่จะเห็นการเอาใจใส่ของเขาด้วยบางทีการที่เราไม่เอ่ยปากแล้วเราทำเองทุกอย่างจนเขามองว่าเราทำได้แล้วเขาก็ไม่เข้ามาช่วยแต่ในฝ่ายหญิงเนี่ยอยากให้ผัว เข้ามากอดเข้ามาอุ้ม เข้ามาช่วยเข้ามาปฏิบัติเข้ามาถามว่าเป็นยังไงบ้างนู่นนี่นั่นแต่ฝรั่งบางคนนิสัยมันก็นิ่งเอาจริงๆนะอันนี้เปรียบเทียบอย่างเคสนี้เขาก็นิ่งเอาจริงๆทีนี้วันนี้มาโวยวายเขาก็ร้องไห้เขาก็กอดเมียเขาก็ตกใจ เขาก็ตกใจเกิดอะไรขึ้นทำไมเธอถึงได้เป็นแบบนี้แล้วเมียก็พังพังพังออกมา พังพังออกมาในความรู้สึกน้อยใจผัว เอ่อนู่นนี่นั่นแล้วเหนื่อยกับลูกกับเต้าผัวก็กอดเอาแล้วทำไมเธอไม่พูด นะทำไมเธอไม่พูดก็คิดว่าเธอมีความสุขเออคิดว่าเนาะเวลาของเธอนี่ว่าเธอไหว เห็นไหมพี่น้องขาถ้าเรามีโอกาสนะ บอกเลยทุกเรื่องราวมีโอกาสที่จะ ร่วมกันได้คำว่าครอบครัว เข้าครัว เราทำอาหาร เราเรียกสามีชิม นะเราให้เขาช่วยเก็บนู่นนี่นั่นอันนี้เราต้องฝึกตั้งแต่แรก เราต้องฝึกตั้งแต่แรกผูกพันขอบคุณตังกือขอบคุณนะกอดหน่อยหอมหน่อยอ่ะชนแก้มกันหน่อยมันก็จะเป็นสัมผัสไปด้วยกันตั้งแต่แรก เพราะฉะนั้นอย่าได้คิดนะแต่งงานมาโอ้ฉันไม่ได้ทำงานหน้าที่ดูแลเขาเป็นของฉันทุกอย่างในบ้านฝรั่งกินข้าวอิ่มปั๊บลุกขึ้นไปนั่งหน้าทีวีเขาเป็นแบบนี้มาตั้งแต่แรกเราก็เก็บเมี้ยนทีนี้เหลือบมองผัวแรกๆก็แฮปปี้ทีนี้มาเหนื่อยกับลูกกับเต้าเราก็ยังมองผัวเฉยๆแต่คิดมโนไปในไกลหานี่ไม่ช่วยเลยอืม เริ่มเต็มเต็มเต็มแล้วเหนื่อย อย่าได้เก็บความรู้สึกแบบนั้นเล็กๆน้อยๆสะสมสะสมจนเราต้องพังบางคนเลี้ยงลูกอ่อนอืมกลายเป็นโรคซึมเศร้ากลายเป็นคิดมากกลายว่าผัวไม่รักผัวไม่ใส่ใจเพราะผัวเห็นเวลาไปประคบประหงมไปกอดลูกด้วยยิ่งเอาลูกนอนด้วยนะคนไทยเนี่ยหลายๆคนนะคะที่คุยเนี่ยเอาลูกขึ้นนอนบนเตียงตัวเองด้วยตัวเองก็ต้องมากอดประคบประหงมลูกทีนี้ทีนี้สามีก็สะกิดไม่ได้ใช่ไหมอืมลูกโตแล้ว เจ็ดแปด เดือนใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องนึกถึงใจเขาและใจเราและความสวยนะเป็นแม่ลูกอ่อนก็สวยได้ขอฝาก เป็นลูกอ่อนก็สวยได้นะลุกขึ้นมาสดใสแต่งตัวอาบน้ำอาบท่าให้มันมีสดใสอย่าให้ผัวได้หมองเศร้าไปด้วยอ่าอันนี้ยังถือว่ายายจ๋ายังมองว่าถือว่า พังเร็ว อ่าโวยวายคือแตกเร็วนะแปดเดือน ถ้าปล่อยให้นานไปความเคยชินความเฉื่อยชานะคะของสามีก็จะยืดไปเรื่อยๆถือว่าวิกฤตนี้เป็นโอกาสได้หันหน้าเข้ามาปรับกันกับสามีพออีกวันหนึ่งนะสามีก็ลุกขึ้นมาช่วยก่อนที่จะไปทำงานอ่ะไม่เป็นไรเธอไปเอาลูกฉันเก็บตรงนี้ตรงนั้นเขาก็รู้สึกดีขึ้นยายจ๋าเอ้ยพนาอ่าทำถูกแล้วนับจากวันนี้ชวนมาเล่นด้วยกันกอดกันอุ้มลูกไปวางให้เขาเราจะทำอะไรหรืออาทิรักนู่นนี่นั่นเราก็ช่วยกันนะคะสีสันในครอบครัวยายจ๋ายังขอใช้ว่าแม่บ้านเป็นคนสร้างสีสัน นะบ้านยายจ๋าเนี่ยถ้าวันไหนยายจ๋าหน้าหงิก ไม่เอาอะไรหรือไม่มีอารมณ์ทำกับข้าวกับปลาให้กินบ้านนี้หงอยเลยนะอ่าผัวก็จะนั่งกัดนิ้วหน้าทีวีละไอ้ลูกก็จะหน้าคว่ำไปอีกทางละเดินรอบวงละพี่น้องขา <laughs> นะเพราะฉะนั้นเรายังใช้ว่าหัวใจบ้านจะสดใส นะคะจะมืดมนก็อยู่ที่แม่บ้านนะคะจะเกินกล่าวจะหยอกล้อจะพาเขาทำอะไรมันก็ต้องมีเทคนิคในมุมของเราให้เล่นได้มีความสุขได้ผูกพันได้ชนกันนะคะเออได้ใส่ใจซึ่งกันและกันคำว่า please อ่าขอความช่วยเหลือนะเขาช่วยขอบคุณนะที่รักอืมมันเป็นคำควรมีในทุกวัน ไม่ว่าระบบแม่ระบบลูก นะอันนี้พูดจากการกระทำของตัวเองนะยายจ๋าเนี่ยยื่นของให้ลูกปั๊บ thank you mama อืมแล้วเขาก็จะเดินมากอดหอมแก้มเราก็ชื่นใจนั่นคือรางวัล อ่าคนที่สร้างสีสันถึงแม้เราเหนื่อยเราได้คำขอบคุณเราก็มีความสุขไปกับลูกๆสามีเลิกงานมาหอมแก้มปั๊บที่รักวันนี้ทำอะไรกินอ๋อวันนี้ฉันทำพะแนงเนื้อนะฉันทำเสร็จแล้วเธอมาชิมสิเพราะยายจ๋าจะไม่ชิมนะฮะยายจ๋าก็จะปรุงซอสก่อน เนาะแล้วก็เอาเนื้อใส่ทีหลังเสร็จแล้วเราก็เลือกสามีมาชิมแต่รสชาติแต่มันได้ตั้งแต่อ่าทำซอสทำเครื่องแล้วนะคะเขาก็มาชิมอืมและก็ขอบคุณนะป่าม้าอ่ามันก็เป็นเรื่องนึงที่เราจะทำยังไงให้ครอบครัวมีสีสันไม่เอาความทุกข์ นะความเหนื่อย นะงานบ้านมาอยู่ที่เราเพียงคนเดียว ทำได้นะคะทุกคน ทำได้ ยายจ๋าเชื่อเลยคนสาวไทยเราเนี่ยเก่งอยู่ละขยันอยู่ละการจะดูแลแต่พอหนักนานเข้าแล้วภาระอ่ามีลูกเต้าขึ้นมามันจะมีความรู้สึกนะคะอืมหัวใจ อ่ะน้อยใจอืมความใส่ใจไม่มีเพราะตัวเองต้องใส่ใจทุกอย่างในเรื่องราวเพราะฉะนั้นเราก็ต้องจูนใจนะคะดึงเขาหันเข้ามาหาเราแต่ถ้าเราทำถึงที่สุดของที่สุดแล้วเขาไม่มีหัวใจที่จะปรับเข้าหาเราวันนั้นค่อยคิดที่จะก้าว อย่าเก็บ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 ให้จุกในหัวใจแล้วพังนะแล้วใช้ อารมณ์มากกว่าสติก้าวหนีออกไปนะคะทุกครั้งอืมทุกเขาเรียกว่ามีชีวิตครอบครัวเนี่ยก่อนจะพังเนี่ยยังไงก็เคลียร์ในหัวใจตัวเองนะคะปลดล็อกทดลองมันทุกอย่างเราเป็นผู้หญิง นึกถึงวันแรกๆทำยังไงล่ะเขาที่รักเรานะคะอ่านึกถึงวันนั้นและปรับความรู้สึกให้เขาเข้าใจในความรู้สึกของตัวเองทุกๆขณะเหมือนอ้อนสามีเนี่ยเอาตรงๆนะอย่าอย่าคิดว่ามันไม่จำเป็นผัวต้องรู้สิผัวต้องเข้าใจสิเขาอ่านในความคิดของเราไม่ได้ อ่านไม่ออกนะพูดตรงๆเพราะฝรั่งเนี่ยเป็นคนที่จะไม่ค่อยมองแล้วแวบอ่ะเออเราถ้าเปรียบเทียบคนเคยมีผัวไทยผัวฝรั่งนะคนไทยเนี่ยเห็นเราหน้าคว่ำหน้าเห็นเนี่ยเขาหันมาง้อ เป็นไรเออมาหอมแก้มมาง้อนะฝรั่งไม่รู้จักคำว่างอน อ่าเขามาง้อเราเมื่อไหร่ล่ะเฉยเลยเคยเจอมาแล้วยายจ๋าถึงบอกว่าฉะทุกเรื่อง งอนก็ทำมาแล้วเดินหนีผัวผัวไม่ตามก็ทำมาแล้วนะเพราะฉะนั้นการที่ทำเราไม่พูดเขาคิดว่าเราทำได้เราเก่งมัน หันกลับมาจริงๆพอเปิดใจพูดคุยจริงๆมันไม่ใช่ความผิดของเขาร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเราไม่เปิดใจที่พูดคุยแต่ถ้าเราเปิดใจพูดคุยและหวังที่จะปรับอยู่กับเขา ในมุมที่ร่วมด้วยช่วยกันแล้วมีความสุขไปด้วยกันแล้วเขาไม่เปลี่ยนแปลงวันนั้นเราค่อยตัดสินใจว่าเฮ้ยฉันไม่ไหวฉันไม่ใช่ทาสนะงานบ้านเนี่ยบอกตรงๆเลยนะเราเสียสละเป็นแม่บ้านงานบ้านเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้างานบ้านเนี่ยมันไม่มีวันจบเงินก็ไม่ได้เงินเดือนก็ไม่มีนะกินอยู่ใช้ช่วยผัวก็ต้องประหยัดพูดเอาความเป็นจริงอืมตรงๆจากความรู้สึกคนทำงานเขามีเงินเดือนยายจ๋าชอบงานนอกบ้านมากกว่างานบ้านด้วยซ้ำแต่ในบ้านเราก็ทำต้องทำเพราะนี่คือครอบครัวของเราแล้วเราจะทำยังไงหนึ่งให้เราไม่เหนื่อยมากจนเกินไปสองให้เราได้ร่วมด้วยช่วยกันสีสันคำว่าครอบครัวนะคะเออเมียทำผัวล้างอืมนะมันก็ได้ขอบคุณขอโทษบอกรักกันไปวันๆขอบคุณนะมาม่าโอ้โหวันนี้อร่อยมากเลยซุปเปอร์เล็กอะแม่ก็หน้าบานเป็นกะโหลแล้วพี่น้อง ลองใช้เทคนิคดูนี่อันนี้ดูนะคะสาวๆนะอย่าคิดว่าใจดี ทำคนเดียวได้ไหว แรกๆหนึ่งปีสองปีสามปีคุณอาจจะไหวแต่ถ้าย้อนไปนานๆและคุณจะได้มาเริ่มทำงานคุณจะเปลี่ยนแปลงวิธีนี้ไม่ได้บางทีน่ะความเคยชินของทุกคนเหมือนกันกับเรานะพอสมมติว่าน้องคนนี้ผ่านไปวันข้างหน้าทำงานงานนอกก็ต้องทำงานในก็ต้องทำได้เหมือนเดิมแล้วมันจะลำบากเพราะฉะนั้นทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นตัดสินใจเคลียร์เปิดใจกับตัวเองเป็นข้อๆเรียนรู้กันไปชีวิตน่ะมันต้องปรับและเรียนรู้กันไปยันตายนะไม่ใช่แค่เข้าใจกันแล้วอยู่ได้พอเริ่มอายุมากก็เริ่มเปลี่ยนนิสัยอารมณ์เจ็บป่วยฮอร์โมนนู่นนี่นั่นบอกเลยนะปีนี้ยายจ๋ายังปรับกับสามีเยอะเลยเพราะว่าเขาเริ่มฮึดเร็วอืมนะคนนิ่งๆแท้ๆนะเขากล้าพูดกล้าอะไรฉะฉานเขาไม่ค่อยสบายเราก็ต้องเข้าใจอันไหนปฏิบัติเขาอันไหนส่วนเขาปฏิบัติเรานะคะพี่น้องคะพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึงไม่มีอะไรการันตีชีวิตที่ผ่านมายายจ๋าก็ถือว่ายายจ๋าปรับและเรียนรู้มากับสามีแม้กระทั่งลูก นะเอาตรงๆหลานนะทุกคนที่อยู่ร่วมกับเราเขาโตไปเขาก็มีความคิดของเขาไปลูกสาวก็มีครอบครัวของเขาไปเราก็จะมีแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นแต่จะให้เขามาดูแลเราร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่ได้และเราก็ไม่จำเป็นต้องดูใครดูแลใครร้อยเปอร์เซ็นต์เช่นกันแบ่งเวลาถอยหลังมา support และดูแลตัวเองไปพร้อมๆกับดูแลครอบครัวนะคะทุกๆคน นี่คือจุดปัจจัยที่เราจะมีความสุข เราจะภูมิใจเราจะได้คำขอบคุณจากลูกอืมจากหลานจากผัวนะคะอย่าว่าไม่ใช่สำคัญไม่ใช่เรื่องสำคัญนะการขอบคุณบอกรักนะคะขอโทษนี่เป็นเรื่องปัจจัยสำคัญในชีวิตต้องมี นะคะตื่นเช้ามาบอกรักโอ้ชื่นใจยังรักกันอยู่สองทำผิดอาขอโทษนะโอเคฉันรู้ว่าเธอนั่นจะกอดกัน ขอโทษนี่คือการอ้อนได้กอดกันนะคะนะขอบคุณนะที่รักเธอซื้อของกินมาให้อุ้ยไม่ได้สั่งเลยดีจังเลยสามีรู้จักของที่กินเขาก็ชื่นใจยาอืมมันก็เป็นพลังต่างคนต่างหยอดให้กันนี่ก็คือถาคาถาผัวรักผัวหลงนะของยายจ๋าถ้าใครบ่มีลองเอาไปไซเบิงเด้อพี่น้องอืมทั้งนี้ทั้งนั้นนะมีความสุขไปวันๆอืมยาวถึงไหนก็เท่านั้นไม่มีคำว่าการันตี